แม่เสียดาย <coughs> เสียดายคือมันหมดไม้แล้วนะ เอ้าทำ quest เสร็จหมดแล้ว ก็ดีดิ โอ้ยอย่างงี้ก็ขึ้นไลฟ์ไม่นานหรอก ตี พี วี พี ห้ารอบก็พอแล้ว โอ้ หมดไปไหน ตึงเกิน อืม ทำไมตัวบินเยอะจังวะ อ่า ได้เวลาที่ดันกลับแล้ว เตรียมตัวไปสวรรค์ได้ พันห้า อื้อหือ แม็กจัดจัด มีลำนำเย้ายวนด้วย สุดยอดเลยฝั่งนู้น สร้าง Ranger สร้าง Ranger สร้าง Ranger แพ้ว่ะ เจมมืด โอ้โห skill สุดยอดเลย buff เลือดสุดยอดเลย เอาตก <coughs> โอ้โห เอลซ่า โอ้ชื่อ ตั้งชื่อว่าเอลซ่าหรือว่า ผมก็รู้ว่าเอลซ่า ไม่ใช่ผมไม่รู้ ตึงเกิน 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 อือหือ พัดยัดมาอีก อ้าว ยังไง ยังไง เอาโทวะยัดมาแล้ว เอายังไง เอา เอาก๊อปโทวะได้มาตวง ไม่ไหว อยู่กดหน้าป้อม เรียบร้อย ตอนแรกมันจะไหว เกินปุยมุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดันดีจังเลย ดันดีจังเลย วิ่งมา เอามาตะไว้ก่อน
อยู่ไลน์อัพอะดิ
แพ้อีกแล้ว โอ้โห ไม่ไหว ตึงเกิน อ้าว ดีใจด้วยครับ สุ่มได้อนูบิสก็ดีสิครับ เฮ้ย โอ้โห ยืนไม่ได้เลยเหรอวะ ยืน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 ก๊อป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 มา เอ้าสายก๊อปทำงานอินุชะชะก๊อปมาให้หมด ก๊อปมาลูกพี่ก๊อปมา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  อ๋อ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  เรียบร้อย เออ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  ส่ง F ก่อน
โอ้ เหี้ย ควาย
ไลฟ์สดอยู่ กรุณาอย่าพูดคำหยาบ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินเสียงลุงไหมเนี่ย ลุงไม่รู้ว่าเสียงไมค์มันดังหรือเปล่า เดี๋ยวส่ง F ให้เพื่อนๆก่อน <coughs> ส่ง F ให้เพื่อนๆในเกมก่อน ได้ยินครับเอาสวัสดีครับ
สตรีมที่ไข่ดาวเหรอ สตรีมที่ไข่ดาวเหรอ
อันนี้ YouTube
ออมเล็ต
YouTube ออมเล็ต
เออไข่เจียวพูดผิด
ออมเล็ตแต่ว่ายิงตรง YouTube นี่ต้นกล้าเอา เอ เค ก็มาน้องซีก็มา เอสามคนนี่ใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อก่อน เอ เค ณัฐชัยแล้วก็น้องซี โอเคยินดีต้อนรับทั้งสามท่านด้วยครับ โหมาเนี่ย ไอ ดี ห้าไม่ได้เล่นนานเลย ไอ ดี ห้าไม่ได้จับเลย โหแล้วมันจะแม็กได้ไหมเนี่ยเอลลี่เนี่ย ไอ ดี ห้าไม่ได้จับเลยนะเนี่ย เล่นหลายตัวเกินบางทีก็เหนื่อย ช่วงนี้เล่นอยู่สองตัว สามตัวเออ <coughs> ลุงเล่นอยู่สามตัวเองนะ จากหกตัว ไม่ไหวเหนื่อย แต่ก็ไม่ได้เอาทิ้งหรอก ก็ยังแบบเล่นมั่งคิดถึงก็เล่น เล่นส่วนใหญ่จะเล่นเสาร์อาทิตย์มันมีเวลาเยอะหน่อย หลายตัวมากก็ไม่ไหว เป็นไง เก็บเพชรกันไปได้ เท่าไหร่กันแล้วครับ เอ เค เก็บสะสมรูบี้ได้เท่าไหร่กันแล้วครับ ไอ ดี นี้ได้ร้อยเก้าสิบสี่ น้องซีเก็บได้เท่าไหร่แล้ว ไปดู damage กันหน่อย อ๋อ ศูนย์คลาสเอออย่างเยอะเลย โอ้ยน้องซีตี หมื่นสองเลยเหรอเนี่ย อันนี้นี่ตัวน้องซีใช่ไหมเนี่ยชนภูมิเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม ต้าสี่พัน
โอ้ยเหี้ยนี่ตะวันไม่อยู่
พันสี่ร้อยครับโอ้เยอะจัง เอาไว้เอาไว้ลุยเกียร์คริสต์มาสกันเนาะ อ่า ใช่ครับ เอาไว้ลุยเกียร์คริสต์มาสกัน เก็บไว้เยอะๆ หรือจะเอาการันตีแน่ๆเกียร์เจ็ดดาวด้วย เท่าไหร่
ห้าล้าน
ลืมแล้ว
สามพัน
การันตีเกียร์เจ็ดดาว
สามพัน
สามพันห้าเหรอ สามพันห้าเก็บได้เก็บไปเรื่อยๆมันได้อยู่แล้ว เลือกได้ด้วย ไหนบ้านี่ไง นี่นี่นี่ สามพัน สามพันนี่สุ่ม โอ้ เกียร์เกียร์เกียร์ นี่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  สุ่มเลือกจากเฮ้ย อันนี้เท่าไหร่อ่ะสามสิบห้าครั้งอ่ะ ฮะ เจ็ดพันเหรอ เจ็ดพันห้าพันสามพัน โอ้เยอะจัง สุ่ม special เกียร์ห้าบวกหนึ่ง กาชาสามสิบห้าครั้ง สุ่มอุปกรณ์เจ็ดดาวสองชิ้นโอ้โห สองชิ้นเลยนะ เก็บกันถึงเปล่า เจ็ดพันเพชร สุดยอด เยอะไปไหน เจ็ดพันเพชรเลยนะ จะเยอะไปไหน
S S S.
โห โห
Oh my god.
อย่างวะ
โห
โอ้โห หนึ่งหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยสามสิบสองคะแนนนำอยู่ได้ไงเนี่ย
โหเอ็ดเอ็ดเอ็ดโห
เฮ้ย สวัสดีครับเคเคสวัสดีครับ น้องป้อมเก้าจะแตกละ
S S
อุ้ย เหลืออีกตั้งสิบเอ็ดรอบ
ไม่เอาเอแล้ว
ตึงไหม โอ้ก็ได้อยู่นะน่ะ อยู่เก้าสิบตึงอยู่นะ ตัวล่างล่ะ ตัวล่างพอได้ ตัวล่างไม่เท่าไหร่ ตัวล่างไม่เท่าไหร่แต่ตัวบินแม็ก ตัวบนตึง แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เอา
แต่ลุงไม่มีไม้ตี เพราะลุงตีไปหมดแล้ว ตัวบนตึงหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่หรอก จริง เอาแล้วทำไมคนอื่นมาตีกระจายทำไมไม่ตีป้อมหลัก ตีป้อมบนหลบมาตีป้อมนี้กันหมดเลย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตีป้อมแปดกันเหรอ
กูหนีเฮีย
อ้าว ใครตีไปสองเนี่ย เอ้าไม่ดูไม่ได้ปะ ของเราโดนไหม
ไหนอันไหน
อ่าของเรายังไม่ทะลุ วายฝั่งนู้นยังตีของเราไม่ทะลุ ใช่ป่ะอย่างเงี้ย
อันไหนป้อมหลักวะ
นี่ไงป้อมห้า ป้อมห้าโดนไปหกอุ้ย ไอ้ต้า
ดู
ป้าชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง ไปใครมาตีแพ้ต้าวะ
นู่น
เฮ้ยอันเนี้ย สี่เลยเหรอ
อื้อหือ
อือชนะสอง สุดยอด เฮ้ยชนะ L ยี่สิบเจ็ดด้วยว่ะเฮ้ยดูที่ดูดิ ชนะ L ยี่สิบเจ็ดด้วยว่ะ สุดยอดเลยอะ
ชนะสี่พ่อ
เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยชนะ L ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ดูแป๊บนึง
เฮ้ย
เอาพัดออกไปก่อนเลยเหรอ
บอทใช้
เออใช่ของเราเป็นบอท
มันก็ไม่คืนนะ
เอาแล้วมันทำไมไม่พัดคืนล่ะ ทำไมไม่ออกไอเทมอะไรเลยวะ
เอลซ่าตายแล้ว
ไม่ใช่ฝั่งมันน่ะ
โยน
มันมา
เข้าใจไงฝั่งมันอะ
มันมาตีนั่นน่ะแต่มันทำไมไม่กดไอเทม งงไหม
มันกดแล้ว
อ๋อกดแล้วกดแล้ว แต่กดช้าจังเลย
แพ้สิ
ว้ายเจอดันสวน แพ้ดิตัวบินไปกดป้อมไปตั้งเยอะแล้วสองแปดแปด ตอนนี้อาจจะชนกันอยู่ตรงนี้แหละกอบลินอาจจะตึงแต่ตัวบินหลอยอยู่ไง นี่ไง โอ้โห ไอตรงนี้ก็น่าจะชนกันอยู่กลางๆนี่แหละ เฮ้ยดันมาแล้วว่ะ เฮ้ย ดันมาถึงนี่เลยอะคอนเออดัน ดันถึงป้อมด้วย เออเฮ้อ เหลือมูลดุริยางค์ตัวเดียว ว้าแล้วไอเทมอะไรก็ไม่กดเออ เออวะเนี่ย ไอเทมเหลืออีกตั้งสามอย่างไม่ใช้อะไรเลย โอ้ซื้อมาทำไม
ดูนี่ดิ เอ้ย
นี่ของเรา
เอ้ย เอออันนี้ของเรา
มีแค่นี้ ชนะทั้งสี่ เออ ชนะ L สามห้า
เมโลเมโลดี้ตีทั้งสองคน เนี่ย เมโลดี้ไม่มาตี
ดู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  เมโลดี้เนี่ยยู
มันมาตีแพ้รอบหนึ่งแล้วมันก็ยังจะตีต่อ
เออ สู้ไม่ได้มึงยังจะตีอีกเหรอวะ อู้แล้วดูเอาตัวอะไรมาตี โอ้ย ช้าง ช้างอย่างนั้น
โอ้ดูดูแค่นี้ก็รู้ละออกออกเลย
โอ้ตั้งตัวมา
แค่นี้ตายแล้ว
ตั้งตัวอะไรมาน่ะ
หนูอะ L หกห้า L สามห้า
ดู L สามห้าดิ
เฮ้ย หนูไปตี L สามห้านี่หว่า
เขามาตี
เนี่ย เนี่ย ไอตัวนี้หนู หนูก็ไปตีมัน
แพ้ไหม
ชนะ ว้า
นะ เออ ออกไอเทมละ ออโต้ ของเราใช่ไหม
อืม
นี่ของมันพัด
พัดคืน
พัด ยังไม่พัดกลืนนะเด็กอุ้ยกระเด็น
ดัดตายแล้ว ดัดก็ เออ ดัดก็จะตาย
อุ้ยกระเด็น กระเด็น
เรียบร้อยดัดตาย
กระเด็น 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 อ่า เรียบร้อยอย่างเงี้ย เจอพัดกลับ
มีแช่ไหมนี่
ติดใบไม้อยู่มีหน่อยหนึ่งล้อฟรี นี่ อือหือ อือหือ ตัวบินมาวะ
ไม่มี มีแค่ตัวบินน่ะ
ตัวบิน
ที่ไม่ได้ที่มันหลุดไป
อันนี้ หลุดเนี่ยผีจีน
เฮ้ย
โดนขี้
แต่ตอนหนูไปตีหนูไม่ได้ใส่ตัวบิน
โดนอ้าวพลาด แม่ตัวมึงหลุดไปเยอะกว่านู่นหวดป้อมละ หวดป้อมละ
Easy dog
easy จ้า ออก
ฮ่าฮ่า
คิดว่าน่าจะชนะรอบนี้ กิววอ
เอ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 
โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรีตู้กระดานกบแป๊บนึงปึ๊บ อ่า ครับ โอ้โห เสียดาย ไม่มีกบฟ้ามาให้เห็น จบ ไม่มีอะไรแล้วนะ ว่า พี วี พี อะไรก็เล่นครบหมดละ ช่วงนี้ ก็เดี๋ยวว่างๆค่อยมาไลฟ์ใหม่แล้วกันนะครับ ช่วงนี้เกม Free Fire ลุงก็พยายามเล่น ไอ ดี รองอยู่ ดัน ไอ ดี รองไปได้ ห้า ไอ ดี หก ไอ ดี แล้ว เออ ดันไป Diamond เฉยๆนะ พอ Diamond ปุ๊บก็เปลี่ยน ไอ ดี เล่น ห้าหก ไอ ดี แล้วที่เป็น Diamond ก็ดันไปเรื่อยๆหนุกๆเล่นเพลินๆหลังเลิกงาน ไปแล้วครับ เจอกันรอบหน้ากับการไลฟ์สด ไปแล้วนะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ สวัสดีครับ